สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่เร่งรีบนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าที่ง่ายและรวดเร็วมากๆเลยล่ะค่ะ ขนมปังชุบไข่นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งเลือกใช้ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ค่ะ เพราะหลังจากที่นำไปทอดแล้วนะคะ ขนมปังเขาค่อนข้างนุ่มใช้ได้ทีเดียวเลยล่ะค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้ขนมปังหกแผ่นนะคะ หั่นตามไซส์ตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนไข่นะคะใช้ที่สามฟองค่ะ ใครที่ไม่ชอบขอบขนมปังนะคะ สามารถตัดออกได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตไม่ตัดนะคะ หลังจากที่ใช้ไข่สามฟองนะคะ เราก็ตีไข่ให้เข้ากันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตีไข่เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมกระทะกันค่ะ เราใช้เนยนะคะ ทาให้ทั่วกระทะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาขนมปังนี่แหละค่ะ ชุบลงไปในไข่ค่ะ ใครไม่มีเนยนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันธรรมดาก็ได้ค่ะ ทำการทอดนะคะ หลังจากที่ไฟแรงนะคะ เราก็เบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ทอดจนเหลืองหอมเลยค่ะ ตอนนี้ห้องของเจ๊กุ้งนะคะ หอมเนยมากๆเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากที่เราทอดจนเหลืองหอมนะคะ ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์นี่แหละค่ะ นุ่มจริงๆเลยล่ะค่ะ ไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยนะคะ ใช้เป็นน้ำผึ้งนี่แหละค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำผึ้งนะคะ ก็เป็นนมข้นก็ได้ หรือน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เพียงแค่นี้ก็ได้อาหารเช้าแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ